สวัสดีพี่น้อง วันนี้เรามาตกปู เรามาจะนั่งจับปูกันนะคะเราได้ปูเยอะมากทุกคนดูดิ เราได้เยอะมากพี่น้องจ๋าจะเบิ่งเลยจ้า คุณพี่ ตัวใหญ่ยักษ์ข้างหลังพี่คุณพี่นั่นน่ะนู่นน่ะนู่นน่ะเห็นไหมนู่นน่ะ จับเร็วๆครบเลยครบเลย ได้ไหมไม่ได้ เนี่ยพี่น้อง ตัวใหญ่ๆเลยค่ะ นี่เห็นบ่ดูตัวตัวสวยๆเลยจ้ะ ตกปู ตัวเบลอเลย ว่าอีนางงาม ตัวใหญ่ มันจะหนีบมือ นี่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 ช้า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 เร็วเร็วช้าช้าเร็วเร็วเร็วปุ๊บปุ๊บเอาจับจับได้ไหมเอาเร็วเร็ว ได้ทันไหม
ทันอะไรล่ะ
ว้ายตัวปักใหญ่ ว้ายกุ้งหกหมดแล้วนะเด้ เจ๊กุ้งอยู่ปูอยู่ในนั้นออกหมดแล้ว ไอ้กุ้งพวง เอาทุกคนนะโชว์สิเอาเอามือเอามือเอามือล้วงข้างล่างสิเอามือล้วงข้างล่างโชว์เพื่อนๆสิคะทุกคนค่ะ นี่ค่ะที่เราได้วันนี้นะคะ นี่ ได้ประมาณโลหนึ่งเนาะคุณพี่เนาะ
ใช่ใช่
แป๊บเดียวเองเนาะเนี่ย
ตัวใหญ่ขึ้นไป
มาอีกแล้วเหรอเอาเอามือไปแย่เอามือไปแย่นะคะ ต้องแย่มานะจ๊ะที่รักนั่นมันอยู่ใต้ซอกตึกนั่นน่ะโอ้ยซอกตึก มันอยู่ใต้ซอกคุณพี่ขามันกำลังเริ่มจะออกมาแล้วเราต้องใช้ความแบบว่านิดนึง ช้าๆอุ้ยนู่นมันออกมาอุ้ยอุ้ย
หลายตัวเลยเดี๋ยวใจเย็นๆ
มันกินอะไรตัว เอาปล่อยมือนั้นปล่อยมือแดงปล่อยมือแดง คุบเลยคุบเลย คุบเลยเออ ได้แล้วเลิศเลิศมา นี่มันมีอีกมันมีอีกอยู่ในซอกมุมน่ะจับเลยตัวใหญ่จับเลยจับเลยไม่ต้องรอเออ โอ้ย นี่คนเก่งของจริงนี่แน่นี่แน่นี่แน่ ทุกคนนะเต็มมากเลยนะ <laughs> โอ้สุดยอดเลยเนาะ โอ้ยเลิศพี่น้องดูสิ นู่นเห็นไหมมันเดินเป็นปูไต่อยู่ในน้ำน่ะ เอาตามตามตาม <laughs> ได้ไหม โอ้ยทันมันไหม <laughs> คนตาปูทันไหมไม่ทัน อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ไถนานะคะอันนี้ไล่ปูนะคะ เอาเร็วๆงุบเลยอ้ายงุบเลยเดี๋ยวมันก็เข้าป่ามันจับไม่ทันได้เห็นไหมล่ะ เห็นไหมบอกแล้วว่าได้ ไหนละขนมปังอะไรนะเออ เนี่ยฉันเห็นมันออกมาเยอะมากเลยนะ
สิบตัวเลยนะ
เป็นสิบตัวเลยเหรอคุณพี่ อุ้ยนี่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 
เอากรุ๊ปนี้ก่อนเอากรุ๊ปนี้ก่อน
เอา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  เอาอู้เยอะมากเลยเอาใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆ ใจเย็นๆใจเย็น
เนี่ย
เอาเอาจับตัวนั้นก่อนเอาตัวนั้นก่อนเอาตัวที่เราได้ก่อน อึ๊บอึ๊บเอาเอามาโยนมาโยนมา นี่ เห็นไหมทุกคน เต็มไปหมดโอ้ยคุณเจ้นั่นตัวใหญ่มากเลยคางนู้นน่ะ โอ้ยนั่นไงนั่นไงมันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้วเห็นแล้ว
นี่กำลังมันกำลังออกมากัน
เห็นไหมแล้วเอาจับเลยจับเลย
กำลังออก
จับเลยจับเลยหนึ่งสองสามจับบุ๊บ อุ้ยอุ้ยอุ้ยได้สองตัวได้ทีละสองทีละสามนี่แน่
นั่นนั่น
นี่แน่
ดูไก่ไก่ถูกเออแต่ก็มันก็เย็นดีมันก็อักเสบมันอาจจะหายก็ได้เว้ย
พอแล้ว
ใส่เกลือมัน
เออ นะ
อุ้ยคุณพี่ดูดิเป็นกิโลเลย
ของ เออให้ไก่เอาไปให้เพื่อเด็กๆมันตำต้มตำมัน
ใช่ไหม
เออ
นี่ค่ะ
เออได้อยู่หรอกที่
จับปู โอ้ยนี่ไงตัวใหญ่เอาเอาโยนลงไป ออกมาสิจ้าที่รักออกมาสิจ้าที่รัก ออกมาเลยจ้าที่รักออกมาเลยจ้ามายังมายัง มายังค่อยๆดึงขึ้นมา ค่อยๆดึงขึ้นมาอ่ะมันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึงใจเย็นๆเดี๋ยวเดี๋ยวอีกหลายตัวอีกหลายตัว
ค่อยๆดึงขึ้นมาเอาครบครบเลยเอาเอา เอาค่อยดึงขึ้นมาค่อยๆค่อยๆ
โอ้โหแล้วไม่ถนัดแม่งตัวใหญ่ด้วย
ไม่รู้มันค่อยๆเอาค่อยๆหลุดแล้วเอาค่อยๆไม่เป็นไร
เนี่ยไปรุด
ไม่เป็นไรเอาค่อยๆเอาฝนก็ตกอ่ะฝนตก อ่ะค่อยๆมาไหม มันดึงมันกินอยู่นั่นน่ะเห็นเห็น
มันดึงของเราไง
เห็นแขนมันกินอยู่อ่ะอ่ะดึงค่อยๆขยับออกมาสิ ค่อยๆขยับเนื้อออกมา ค่อยๆขยับเห็นไหมเห็นไหม
เนี่ย
ไม่ค่อยขยับเนื้อออกมา
ล่อล่อมันล่อมัน
มาค่อยๆขยับเนื้อออกมาอ่ะค่อยๆขยับเนื้อออกมาเอาจับได้ยัง
ยังยัง
ขยับขยับมาอีก ขยับสั่นเนื้อนิดนึง สั่นเนื้อนิดนึง หนึ่งสองสามนิดเน็กเลยหนึ่ง
แป๊บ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 
หนึ่งสองสามเน็กเลยได้ไหม
ได้
ได้ใช่ไหมคะเลิศใช่ไหมคะ เลิศใช่ไหมคะคุณพี่ขา
ใช่
โชว์โชว์เพื่อนๆหน่อยสิคะ ด้วยความแบบว่าภูมิใจมากเห็นไหมจับได้ตัวใหญ่อยู่นะไหนโชว์ก่อนโชว์ก่อน นี่ค่ะนี่เลิศ มาพอยัง
อุ้ยห้าหกตัวเลยแป๊บ
โอ้ยเยอะใช่ไหมฮะ เยอะบอกเลยว่ามันเยอะ อุ้ย ตายแล้วฝนก็จะตกสู้ตายนะคะ ฝนตกก็บะยั่นนะคะ อุโลด <laughs> เปียกก็เรียกว่าอะไรนะทุ่มสุดตัวเลยนะเนี่ย โอ้ยเลิศคุณพี่เต็มไปหมดเลยนะทำไมมันเยอะขนาดนี้คุณดูสิมันมันวิ่งมันวิ่งอยู่ตามถนนน่ะคุณพี่มันมันวิ่งอยู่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 ในสนามหญ้านู่นน่ะ
นะ
เต็มไปหมดเลย จับเลยได้ไหมได้ไหมจับจับได้ไหมทันไหมทัน
ตัวเดียว
คนลุ้นคนลุ้น เจ๊นี่ไงตัวหนึ่งนี่ นั่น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  ปูปู นี่เจ๊
เบิร์ด
จับเลยนี่เจ๊อีกตัวหนึ่งเจ๊อีกตัวหนึ่งอยู่นี่
เฮ้ยมันไว้อยู่อย่างเงี้ย
นี่เจ๊
ใช่ล่ะ
นี่ตัวใหญ่ๆเนี่ยเห็นไหม จับเลยจับปู โอ้ยนี่ก็ได้
ปู ปูมึงอย่าหนีกู
โอ้ยนี่มันไปหมดแล้วนู่นน่ะนู่นมันไปทางนู้นหมดแล้ว
มึงหนีกูทำไมปู กูจับปูไม่ได้
เจ๊จับปู
ครับแม่คุณ พระเจ้าช่วยกล้วยทอด
อุ้ย
พ่อแม่พี่น้องคุณน้องเบิร์ต
พ่อแม่พี่น้อง ได้ไหมไหนไหนดูซิได้เยอะไหม
คุณผู้ชม
อุ้ยคุณผู้ชม
น้องเบิร์ตชวนมาจับปู ในทะเล
นั่นไงนั่นไงนั่นไงเห็นขามันนั่นขามัน
เห็นอยู่ ก็เห็นอยู่
นั่น โจกลงไป
จกหาอะไรไม่ทัน
เจ๊ช้ามากแล้วมันก็ไม่ได้เลยสิ
มันนะ
เจ๊
มันมีเอาได้ตัวนึงอะ
อันนี้ตัวว่าได้ทำไมตัวเล็กจังเอา
เออตัวใหญ่อะ
นี่นี่ พี่น้องนี่จ้า อีเจ
เอาแล้วงาน เขาได้ปูแล้ว
เอาได้หรือเปล่าเร็วๆเข้า
โอ้มันเยอะอะมันอยู่ใต้โขดหิน
เดี๋ยวมันมันจะชอบแอบไปเดินข้างข้างนอกนะ
มันพะยะค่ะ อ่ะ
นั่นไงมันออกมาอีกแล้วนั่นไงมันออกมาอีกแล้ว
ไหน
นี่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 เห็นไหมนั่นน่ะ
เห็น
นั่นตัวมันเลยน่ะเห็นเห็นไหมเห็นไหม
เห็นเห็น เห็นเห็นแต่มันโผล่มาแล้วมันก็ผุบไป
มันผุบไปใช่ไหม ว้ายดูคุณพี่คุณพี่ <laughs> ได้ไหม
ไม่ได้
ได้ไหมได้ไหมได้
ไอ้ไก่ได้เปล่า
มันหนีบมือ
ปู
เจ๊เจ๊เจ๊ปู เจ๊ปูเจ๊เป็นครอบหมดเลย ปุยเจ๊ไม่คุณพี่ทำปุยเจ๊คว่ำหมดเลย
โอ๊ยอีกแล้ว คุณผู้ชม
โอ้คุณผู้ชม
คุณผู้ชมคุณผู้ชม
แทนแทนที่จะได้นะ
น้องเบิร์ดแกล้งนะคะ
เฮ้ยฉันก็
น้องไก่
ฉันก็ฉันก็ให้กำลังใจอยู่ข้างบน
ไอ้ไก่ เอายังไง แหมมีหมูอยู่ที่ ล่อมันเท่าไหร่มันก็ไม่มาให้ใช่ไหม มันละค่ะมันละค่ะ
ตลก
ไหนล่ะ ที่มันขโมยมือค่อยไปไหน
เจ๊ เจ๊เจ๊ตัวใหญ่มากเลยนะอยู่ตรงนู้นเห็นไหมเห็นไหมปู
เฮ้ยมึงไวอะไรขนาดนั้น
เจ๊
นั่น
เจ
จ้า
นั่นตัวใหญ่มันเดินอยู่นั่น
ไก่ได้แล้ว
อุ้ยได้แล้วใช่ไหมได้แล้ว เจ
ปูปูขโมยขโมยชิ้น
โยนโยนลงนี้เลยโยนลงนี้โยนลงกระถางนะ
ปูขโมยชิ้นไปแล้ว
นี่ นี่เจนะมันเดินอยู่ตรงนั้น
รู้ทำไงอะมันขโมยหาชิ้นให้เจอก่อนไม่เจอชิ้นก็ไม่ได้ปูนี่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 
โอ้ได้แล้วใช่ไหมคะใส่ถังเลยค่ะ
นี่
นั่นไงคุณพี่คุณพี่ตั้งสามสี่ตัวอยู่ข้างในนั้นนั่น
ใช่มันอยู่เยอะมากตรงนั้นน่ะแต่มันหนีบมือฉันน่ะ
นั่นนั่นน่ะนั่นน่ะเห็นไหม ใส่ถุงมือสิคะอ้าวนี่ถุงมือ
อุ้ยนี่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 เยอะมากเลย
ถุงมือ
เอา
ไหน
อุ้ยเจนั่นไงนั่นไงมันเดินอยู่นั่นน่ะ
เยอะแยะเยอะแยะเลย
เห็นแล้ว โอ้โหเยอะมากมันขโมยชิ้นพี่ไปแล้ว
ก็บอกว่าเอาเชือกมามัด คุณพี่ไก่ตัวใหญ่มากเลยนู่นน่ะนู่นน่ะคุณพี่มันวิ่งไปหาพี่แล้วทางนู้นน่ะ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 เจ๊เจ๊เจ๊ข้างหน้าพี่เลยนี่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 นู่นนู่นมองมือฉันมองมือฉันนู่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 นจับเลยครบงบงบ
เดี๋ยว
งบหนึ่งสองสามแล้ว
เฮียกูจะลื่นเปียกไอ้นบัส
เจ๊
นั่นนั่นนั่น
เจ๊ ได้ไหม
ไม่ได้
อุ้ยทำไมไม่ได้อ่ะ
เปียกอีกแล้วคุณพี่วันนี้คุณผู้ชม มีอย่างที่ไหนเนี่ย
อีเจ๊
พอนะเฟิร์สนะเนี่ยอยู่ดีๆ
เอา
มาสอนที่ไล่จับปูในทะเลค่ะ
ทางนู้นได้ไหม นี่ไงมันไม่มีใครเอาเนี่ยมันไม่มีใครมาเอามันเนี่ยทุกคนค่ะ
ไหนอีกอะ
เจ๊นู่นนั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 ่น
เอาเอาอันนี้ไปเก็บก่อน
เอาจับเลยนู่นเห็นไหม
เห็นอยู่
นู่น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 จับเลยจับเร็วเร็วเร็วสิอย่ามัวแต่ช้า
มันเร็วที่ไหนแล้วมันไปแล้ว
เอาไม่ได้เหรอ โอ้ย
คุณพระสว่างทำไมอย่างนั้น
ตัวเบลอเลยนะเสียดาย
เออ เดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
เดี๋ยวพี่
ว้าย โยนก็โยนผิดที่
เอาไอ้ปูบ้า
นี่แต่
มีเนื้อให้กินไม่กินเสือกมากินมือกู
เอา
มันบอกของสดแซ่บกว่า
อุ้ย ดูสิทุกคน มีแต่ปู
โอ้ย มีที่ไหนเนี่ยมาจับปูในทะเลเนี่ย
เนี่ย
หืม
เจ๊ว้ายจับเลยคว่ำคว่ำเลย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 คุณจับเลยจับเลยเอานี
ปูปู ปู นี่ นี่
่
นี่
นี่ อุ้ยอุ้ยตัวใหญ่มากเลยทุกคนดูดิว้ายมันออกมาแล้วมันออกมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลงไปนอน
ดูสวิง
ออกมา
ดูสวิงที่ดี โห เบิร์ดมันวะเนาะ
ไหนวะไหนอีกไหน
ไหนอีกไหนอีกแล้วแล้วตากล้อง
ตากล้องมันต้องมีคนส่องนะไม่งั้นไม่เห็นเนาะ
ใช่ไม่งั้นไม่เห็น
หนึ่งสองสามเจ๊นั่นข้างหลังเจ๊เลยเห็นไหมข้างหลังเจ๊เอาจับหนึ่งสองสามเร็วเร็วเร็ว
จะเป็นเร็วตอนไหนอะ
โอ้นู่นนู่นมันออกไปแล้วนู่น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 เร็วเร็วเข้า
บ้าน
ได้หรือเปล่านะ
เดี๋ยวดิ
เอา ไม่ไม่ได้เลยตัวบักใหญ่เลยนะทุกคน มีไหม เจอไหมล่ะนี่มันออกมานี่แล้วนี่ นี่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 มันอยู่นี่มันอยู่นี่ นี่นี่
เปียกหมดแล้วเนี่ยพี่อะ
นี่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  นี่นี่ตรงนั้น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 นี่นี่นี่มือมือฉันเดินเดินเดิน
ระวังโทรศัพท์ตกน้ำ
อ่ะนั่นน่ะจะเหยียบมาแล้วมันไปนู่นแล้วนู่นไปนู่นแล้วนู่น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 เร็ว้เร็วเร็วเร็ว
โอ เดี๋ยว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 ต้อง ใจโอ้โหสองตัว
เร็วเร็วมันตัวใหญ่อ้าย มันวิ่งมาทางนี้แล้วนี่มันวิ่งมาทางนี้แล้ว
ไหนไหน อ่ะอ่ะอ่ะ นั่น
นั่นไงเจ้อยู่กับตีนเลยนั่นอยู่กับซอกนู่นตรงนั้นแหละเออมือนั่นแหละนั่นแหละมือละจับเลยจับเลยเลยตรงนั้นแหละไอ้นั่นแหละนั่นแหละใช่ไหมได้ไหมได้ไหม
อ้าว
อ้าจับได้ไหม
โอ้
ตามวิ่งตามกันตั้งนาน
โห
เดี๋ยวตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
อะไรโชว์สิโชว์สิ โชว์สิ
ฮึบเสร็จ
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตามตัวต่อไป ไม่ใช่ติดตามตอนต่อไปนะ
นั่นคุณพี่
ไหนไหน
มันมันวิ่งมันวิ่งออกมาหาขาปูหาหาเนื้อหมูไม่แล้วคุณพี่ก็มองไปทางอื่น
นี่ไง
มันวิ่งออกหาต่อนแล้วใช่ไหม
นั่นนั่นข้างหลังนู่นเต็มเลยนู่นน่ะข้างหลังนู่นน่ะข้างหลังต้นในตีในตูดคุณพี่นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
แล้วตูดไอ้ไก่ใช่ไหม
นั่นน่ะตูดคุณพี่ไก่นั่นน่ะ
เดี๋ยวดิ นั่นน่ะนั่นน่ะไหน
น่ะน่ะตาไม่ดีว่ะว้าย
โอ้ย
จับเร็วๆ
จับไม่เป็นอ่ะ
เจ๊เห็นไหม
ไหนล่ะ
นั่นน่ะแล้วตรงตีนคุณไก่นั่นน่ะตรงตูดเลยล่ะตรงตูดหนึ่งสองสามอันนั้นแหละนั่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 นแหละ ขยับอีกนิดนึง
เดี๋ยวเห็นแล้ว
โอ้ยนอกกูจะเหลือใจเด็กกูเหลือใจเด็ก
ไปหาไอ้ไก่แล้ว
ตูดไปแล้ว
ไปตอด ไปตอด ลงไปตอดเข่าไอ้ไก่แล้ว
โอ้ย ได้ไหม ทางนี้ก็ไม่ได้ ว้ากูเหนื่อยดิคุณพี่ดูมันมันเดินมันไต่เต็มไปหมดเลยน่ะ
ใช่ไหม
โอ้เลิศ
มันเข้า
คุณพี่ตรงนี้มีห้าหกตัวเลยนี่นี่เห็นไหมเดินไปเดินมา
อุ้ยเจอแล้วเบิร์ด
วึบวับวึบวับเลย อุ้ยไหนโชว์สิโชว์สิอุ้ยได้สองตัวเลยอุ้ยไหนเดี๋ยวโชว์ก่อนโชว์ก่อน
ตัวนี้ ตัวนี้โชว์ ตัวนี้โชว์
นั่นไหนโชว์ก่อนโชว์ก่อนโชว์ก่อน
ตัวนี้โชว์ค่ะคุณพี่จับได้
อ่ะโชว์ โอ้ เลิศอ้ายเลิศมาก
ไอไก่ของไอไก่มันมันรั่วงั้นน่ะจับใส่ลงไปมันก็เดินออกหนีหมดแล้ว
เอามาใส่ตรงนี้เอามาใส่ตรงนี้
เออเหลือกี่ตัวแล้วน่ะ
อุ้ยว่าแล้วเชียว
น่ะเห็นไหม
มันก็ออกหมดนะดิ
มันก็ออกหมดแล้วเด้ เอาใส่อันใหญ่นี่อ่ะ
นี่
ดู
นี่นะตรงนี้เต็มหมดเลยเนี่ยเนี่ยสี่ตัวห้าตัวเนี่ย
สาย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  เดี๋ยวเดี๋ยว ไหนๆก็เปียกแล้ว น้องเบิร์ดเพื่องานนี้เพื่อน้องเบิร์ดคนเดียว
<laughs> ได้หรือเปล่าว่า
โอ้ยพี่งมปูในทะเลครับคุณผู้ชม
นู่นคุณพี่นู่นมันเดินอยู่มันเดินอยู่กลางทางเดินนู่นน่ะ นู่นน่ะมันเดินอยู่กลางเดินนู่นน่ะ
แหมมันเดินอย่างกับแคทวอล์กเลยเฮีย มันเดินอย่างกับถนนแคทว
พูดได้ด้วยได้ด้วย
ได้ด้วย
พูดได้กับเขาด้วย
ไปได้อีก
นี่คุณพี่ไก่ตรงนี้ค่ะ
นั่น
ไหนไหน
นี่เต็มเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยห้าหกตัวเนี่ย
งานนี้ น้อง
เนี่ย เห็นไหมเนี่ย
ไอ้ปูมันบอกว่าพี่อย่า
เห็นไหม คุณพี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนู่นน่ะที่มีมีตาสองตาน่ะมันวิ่งเห็นไหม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 เห็นใช่ไหมเห็นใช่ไหมจับได้แล้ว
ดื้อไงเราอะ มีชื่อว่าดื้อล้วนๆดื้อ
<laughs> จับได้ไหม นั่นอีกตัวหนึ่งเออนั่นแหละนั่นแหละ <laughs> เปียกหมดเลย
ปูมันหลบเก่งมากเลย
เอาสิ้นคอยหายไปแล้วเฮ้ยฝนต้องมาแล้วหูนั่น
มันไม่มาหรอก
มาไม่ถึงใช่ไหม
มันมาไม่ถึงหรอกเนี่ยมันมันมันมายืนไอ้ มันมายืนอุ้ยได้ได้ได้
หนีบไป ระวังหนีบมันหนีบ
นี่ อ้า นี่
เฮ้ยกัน
อ้าว
เฮ้ยเก็บปูในทะเลเนี่ย
อุ้ยเลิศ ไหนตรงไหนมีอีก
นู่นไง
นู่นไงเจ๊เจ๊มันออกมาเยอะเยอะคุณเจ๊อยู่ตรงนั้นเห็นไหม
น้ำ
เห็นไหมนั่นน่ะมันลงไปแล้ว
ใสมันอยู่ใส
ได้ไหม
อ้ายไก่เอาจนได้
เอาจนได้ใช่ไหม
เก่งมาก
เอาจนได้ใช่ไหมคะโอ้ทุกคนดูดิดูดิเลิศมากทุกคนจ๋าเอาแบบเนื้อไก่ไม่ต้องใช่ไหม
เนื้อไม่ต้อง
ไม่ต้องแล้วค่ะน้องทำเองคุณพี่ไม่ต้อง
ลุยแล้วน้องลุยแล้วลุยมือล้วนๆแล้ว
ว้ายกุ้งหกหมดแล้วนะเนี่ย
บอส
เจ๊กุ้งอยู่ปูอยู่ในนั้นออกหมดแล้ว
ไปหมดแล้ว
ไอ้กุ้งพวง ออกหมดแล้วเหลือจากตัวไหมไม่เหลือ เห็นแล้วใช่ไหมคะจะทันมันหรือเปล่าคะ
นั่นน่ะ เดี๋ยวนะ ที่เห็น
เร็วๆเลย
หน่อยมันไปแล้ว
เห็นไหมถ้าวึบวับเนี่ยมันจะไปเลย
มันไป
ถ้าจับก็คือจับเลยห้ามรอยึกยัก ตัวใหญ่ข้างหลังเจ๊เจ๊
ไหนอ่ะ
นี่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 ช้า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 เร็วเร็วช้าช้าเร็วเร็วเร็วบุ๊บบุ๊บ
อุ้ย
ตกลงจะให้ช้าหรือจะให้เร็ว
เอาจับจับได้ไหมเอาเร็วเร็ว
ไก่
ได้ทันไหม
ทันอะไรล่ะ
ว้ายตัวบักใหญ่
ตกลงจะให้ช้าหรือจะให้เร็ว
ไก่ที่ปล่อยไปเมื่อกี้นั่นแหละ
อุ้ยใช่ไหม
ไก่ที่มันปล่อยไปเมื่อกี้นั่นแหละ
อุ้ยดูหอยขมก็มีนะเนี่ยทุกคนเยอะแยะเลยเนี่ยหอยขม
เยอะเลย
ต้องวางดีๆ
นี่ นี่นี่คุณพี่ตัวใหญ่นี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 ่นั่นแหละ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 เอาเอาค่อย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 ๆนะคะเอาขึ้นมาสิจ้าลูกเอาขึ้นมาสิจ้าลูกเดี๋ยวก็ขึ้นมาเดี๋ยวขึ้นมาสิจ้าลูกเอามันจะขึ้นหรือเปล่านั่นน่ะมันไม่ขึ้น เอาขึ้นมานะจ้าลูกนะ
มามันมามันพาเพื่อนมันมาละ
เออมาแล้ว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  เอาขึ้นมาขึ้นมาได้หรือยังจ้าลูก <laughs> กูตกน้ำจนได้ เอาเจ็บงุบเลยงุบเลยงุบเลยเออ เอ
มันก็งุบฉันคือกันนะ
อ เออนี่ไงเห็นไหมล่ะ เลิศสุด ปลาได้กิโลหนึ่งแล้วนะ เนี่ย อุ้ยมันออกมาเต็มเลยว้าคุณพี่คะคุณพี่ตรงนี้เต็มไปหมดเลยเนี่ย นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่
เอาตรงนี้เอาตรงนี้ตรงนี้กำลังมัน
อุ้ยเยอะเลิศเลยนะ อุ้ยคุณพี่หนูยกไม่ไหวแล้วมันหนักมาก <laughs> มันได้เยอะ โอ้ยสุดยอดเลยพี่น้องจ๋า โอ้ยไม่อยากจะเมาส์มอยแล้ว นั่นน่ะนั่นน่ะเอาเอาเออไอ้ไม่ทันไม่ทัน โอ้ยใช้คนป่วยเนาะ <laughs>
อุ้ยตรงนู้นเยอะเลยแป๊บแป๊บแป๊บ
ไหน
นู่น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 ตรงนี้ตรงนี้เห็นไหมเห็นไหม
ไหนเยอะเลยเหรอคะ อุ้ยมีตัวตัวใหญ่ๆ
ระวังระวังลูก
อุ้ยมีตัวใหญ่จับเลยจับเลยจับเลยนั่นไงนั่นไง
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
นั่นไงตัวมัน ได้ไหม คุณพี่ใจเย็นใจเย็นเอาจับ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 เอาจับเอาจับนี่
นี่นี่ซอกหิน
โอ้ทุกคนนี่เห็นไหมเราได้เยอะมากเลยทุกคนจ๋าดูดิ
นะจะเอาตรงนี้
นี่มีการบอกมีการบอกจะเอาตัวนี้อีกนะ มาสิจ้าลูกสาวคุณพี่คุณพี่นั่นตัวใหญ่คุณพี่
เดี๋ยวที่เดี๋ยว
นี่ตัวใหญ่เห็นไหม เอาได้ไหม ได้อีกได้อีกนี่คุณพี่ตัวใหญ่นี่นี่ นี่เห็นไหมนั่นนั่นมันไปแล้วนั่นน่ะ
มันไปแล้ว
โอ้ยเต็มไปหมดเลย
นี่นี่นี่เดี๋ยวตัวนี้
นั่นไงนั่นไงตัวใหญ่อยู่ตามพื้นทรายนั่นน่ะในพื้นทรายนู่นน่ะ
นี่นี่นี่
นี่ก็ใช่เหรอ
นี่ก็ใช่
อุ้ยนั่นก็ใช่นี่ก็ใช่อุ้ยตุดคุณพี่มันอยู่ตรงซอกตรงนั้นเต็มไปหมดเลย คุณพี่
หืม
ตัวใหญ่ยักษ์ข้างหลังพี่คุณพี่นั่นน่ะนู่นน่ะนู่นน่ะเห็นไหมนู่นน่ะ <laughs> จับเร็วๆควบเลยควบเลย <laughs> ได้ไหมไม่ได้
อยากก็หายแค่นี้
นี่นะจ๊ะทุกคนนี่เราจับมาแป๊บเดียวเองเนาะนี่คุณพี่ได้เป็นกิโลเลยนะเนี่ยคุณพี่ขา เนี่ยได้ไหมได้อีกได้
เดี๋ยว
<laughs> มาว่ายน้ำทะเลใช่ไหม <laughs> เนี่ย
ว่ายน้ำจับปู
อุ้ยเยอะมากเลยถ้าเรานิ่งๆมันจะออกมาเยอะ จริงๆนะ
มานี่
เนี่ยถ้าเรานิ่งๆมันจะออกมาเยอะคุณพี่ขา
ใช่ จ๋า
เดี๋ยวผัวจะด่าเอา
นี่ ยกขึ้นเออเลิศ
นี่ก็เลิศแล้วเดี๋ยวยันโครม
เอายกขึ้นยกขึ้นมันจะออกยกขึ้น
เดี๋ยวก็ยันโครมลงน้ำเลยเลิศเลิศไอ้คนพูดแต่มันก็ปีนจริงอะ
เจ๊เจ๊เจ๊มาเอาไปดิ
อ่ะเอาปล่อยปล่อย
มันก็อยู่ทุกทิศทุกทางจริงเลยวะ มันก็เยอะจริง
เอา ได้ไหมเอาเอา
โอ้โหเป็นพุ่มเลย
เป็นพุ่มเลย
เจ๊เอาอันนี้ออกก่อน
ไม่เป็นไรเอา เอาเอาเอา
เอาสวิงตักเลย
เอาตักเลยเอายกยกขึ้นมาช้าๆว้ายมันออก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 
หนึ่งสองสองสาม
หนึ่งสองหนึ่งสองสามอุ้ย
เออ
เลย
เอามาเดี๋ยวพี่ออกให้
ช้าๆค่ะช้าๆให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามช้าๆนะคะ นี่ค่ะ
ฝนก็มาคุณผู้ชมไฟฟ้าก็ร้องบึมบัมบึมบัม
ฝนก็มาแล้วค่ะ อ่ะพอแล้วมั้งเจ็บไปเราไปกันเถอะไป
ไปเถอะไก่พอแล้วกิโลแล้วไป
หลายโลแล้วไม่ใช่โอ้นู่นมันขึ้นมาอีกแล้วนู่นน่ะ
เออแต่มันก็มาเรื่อยๆฮะ
แม่เอากลุ่มนี้แป๊บนึง
อืม
อุ้ยนั่นไงตัวใหญ่แล้วเนี่ย
เดี๋ยวก่อนเจ๊ปล่อยไว้งั้นก่อนปล่อย
ให้เขา
ตัวเดียวโยนไป
เนี่ย ไปพอแล้วใช่ไหมคะโอเคนะคะเอาวันนี้ก็สนุกสนานกันแค่นี้นะคะ
ฝนฟ้ามาเปรี้ยงป้างเปรี้ยงป้าง
ฝนฟ้ามา นั่นคนคนจะคนอยู่ในน้ำเนี่ยจะไม่ไม่อยากจะขึ้นนะ
คนอยู่ในน้ำไม่อยากจะขึ้น มันมันไง
<laughs> มันใช่ไหมคะ
ที่สำคัญมันจะขึ้นอีท่าไหน
มันพะยะค่ะ คานขึ้นมาเลยค่ะไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะนู่นฝั่งนู้นเขาก็หากันนะทุกคนจ๋าสวัสดีค่ะ
เออไก่ สวัสดีค่ะ
นี่เราแฮปมากๆเลยพญานางงามพี่น้อง เห็นบ่ หลายบ่ เนี่ยโชว์สิ โชว์มิสเตอร์มาร์คสิ เออนางงาม จ้ะได้แบบโต๊ะบักใหญ่เลยพี่น้อง นะได้เยอะมากนี่ big big one เนี่ยอันนี้ big one สีขาวๆเนี่ย white one นี่ big one เลย เนี่ย you see เนี่ยพี่น้อง ตัวใหญ่ๆเลยค่ะ นี่เห็นบ่ดูตัวตัวสวยๆเลยจ้ะ ตกปู ตัวเบลอเลย ว่าอีนางงาม ตัวใหญ่ มันจะหนีบมือ เนี่ยเยอะเลย ท่านผู้ชมคะ
มาเลยแล้วมาดูมานับ กี่ตัวดูดิดูดิ
เทเทลงก่อนเทลงก่อน อ่ะเอาเทลง
เออ เออ โอ้ได้กิโลนึงหรอก พอได้กินเนาะคุณผู้ชมพอได้อยู่ได้กินปูนา
ปูนาที่ไหนล่ะคะ
บ้านเรา มันเหมือนปูนาไงเหมือนปูนาบ้านเรา
ปูเลค่ะปูเลค่ะ นี่ สุดยอด โอ้ยหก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 เห็น
เฮียเฮียลาดเลยลาดเลยลาด นี่
โอ้ยนี่ตัวใหญ่ๆเลย โอ้ยดูดิทุกคนหมดแล้วหมดแล้ว
ไปไหนล่ะหมดละ
เนี่ยตัวนี้ทำไมมันชอบนอนเลยตัวใหญ่เนี่ย
มันหมดแรงแล้วมันแก่จัด
ขาวจั๊วะเลยเนาะ
มันแก่จัด
เนี่ยทุกคนจ๋า จั๊วะจั๊วะเลยจ้ะ
จัวจัวโอกาสนะ
วันนี้วันนี้เท่านี้ก่อนนะแต่คุณพี่นะคะคุณพี่แบบไม่อยากจะมีความอยากโชว์มา
ไม่ฝนมันตก ฝนมันตก
ฝนมันตก
อ่าฮะน้องเขา
ว้าย <laughs> ไปแล้วค่ะ
น้องเขาเอาไปตำส้มตำ
เอาไปตำส้มตำนะคะ กดไลค์กดติดตามนะคะ
อืม อือฮะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บๆค่ะ
บ๊ายบายค่ะจุ๊บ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 น่ารักนะ อย่าลืม <laughs>
โอ้ยดูสิ ไม่ยอมขึ้นเลย จับปูเสร็จก็ว่ายน้ำต่อ พระเจ้าช่วยกล้วยทอด สู้กับคนเล่น surfboard นะคะ
อยู่เมืองนอกทั้งทีได้เล่นน้ำ
<laughs>